สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ ธีมไพ่ที่ขึ้นมาในวันนี้เนี่ยเป็นไพ่ Divine Timing นะคะ Past Lives แล้วก็ Twin Flame บางคนอาจจะกำลังจะได้เจอกับเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ แน่นอนแหละเป็นพลังงานที่ รู้จักกันมาก่อน หมายถึงเป็นพลังงานที่มีจิตใจเชื่อมโยงกันมาก่อนนะคะ หมายถึงว่าในวันที่เจอกันนะคะ จะรู้สึก รู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน รู้สึกคุ้นๆกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ Divine Timing ไพ่ใบนี้ออกมา พูดถึงช่วงจังหวะเวลาของโชคชะตานะคะ บางคน เรื่องราวต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนเป็นเอ่อมันเป็นเวลาที่ใช่แล้วค่ะ ถึงเวลาแล้ว ที่โชคชะตากำหนดให้ได้มาเปิดเผยตัวตนเปิดเผย ความรู้สึกต่อกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ Justice เนี่ยแหละ จะเป็นพลังงานที่คุณจะรู้สึกว่า เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนเลย เหมือนรู้สึกรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างของคนคนนี้นะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล อืม เหมือนคนที่ ตามหามานาน เหมือนคนที่ห่างหายกันไปจากชีวิตแล้วรู้สึกว่า ในที่สุดก็ได้มาเจอกัน ในที่สุดก็ได้วนกลับมาเจอกันอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วรู้เลยว่าคนคนนี้มาพร้อมกับ การผจญภัย ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน เขาจะการได้เจอเจอกับพลังงานของคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นกังวล ตั้งแต่ในช่วงแรกที่เจอกันเลยนะคะ คุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานบางบางอย่างที่รุนแรงมากๆจากคนคนนี้ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ หนึ่งดาบนะคะ อ๋อแล้วก็มีพลังงานที่เหมือน อยู่ไกลกันมากๆนะคะ บางคนเป็นชาวต่างชาติเนาะ ไพ่สองไม้นะคะ มันไม่ได้อยู่ใกล้กัน เป็นพลังงานแบบนี้แหละ พลังงานเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ อยู่กัน คนละซีกโลกอะไรแบบนี้ บางคนอาจจะได้เจอกันเป็น in person นี่แหละ เป็นตัวเป็นๆกันนี่แหละ แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งจะต้อง ห่างกัน ตัวจะต้องห่างกัน นะคะ เพื่อให้เกิดบทเรียนบางอย่างขึ้นนะคะ ที่มาพร้อมกับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame ก่อนหน้านี้บางคน ไพ่เด็ก ถือดาบนะคะ บางคนพยายามมองหา ตามหาคนรักของตัวเองนะคะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เจ็ดดาบ เหมือนโดนปิดหูปิดตาเอาไว้นะคะ อืม บางคนพยายามที่จะ ไปหาข้อมูลหา ดูดวงหรืออะไรแบบนี้เพื่อที่จะ ตามหาหาให้เจอนะคะ คู่ของตัวเอง เนี่ยแต่อย่างไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้เมย์รู้สึกว่า คุณโดนปิดกั้นจากโชคชะตานะคะ เป็น divine timing เป็นช่วงยังเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่โชคชะตาจะเปิดทางให้กับคุณ อืม เพราะว่าคุณมีใครบางคนรอคุณอยู่นะคะ ราชากับราชินีถือถ้วย มีพลังงานที่โชคชะตากำหนดไว้ให้แล้วว่าต้องมาเจอกับคนคนนี้ในช่วงจังหวะเวลานี้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม การได้เจอเจอกันเนี่ยบางคน อาจจะมีเรื่องให้คุณลังเลใจอย่างที่ไม่บอกไม่รู้สึกว่าคนพลังงานของคนคนนี้จะเข้ามาพร้อมกับทั้งความตื่นเต้นและความเป็นกังวลนะคะ บางคนเข้ามาพร้อมกับความกังวลที่ว่า เจอกัน อีกเดี๋ยวก็จะต้องแยกแยกทางกันแล้ว อย่างอีกเดี๋ยวจะต้อง อยู่ห่างไกลกันแล้ว ทำให้คุณเกิดความกังวล นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมองอนาคตไปไกลๆ คุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้ คุณสามารถ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งความสนุกสนานความตื่นเต้นมากมายเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ทำให้คุณ เหมือนเกิดความรู้สึกลังเลนิดหนึ่ง อืม แต่ในความรู้สึกลังเลนี้ก็มาพร้อมกับความรู้สึกผูกพันลึกซึ้งนะคะ ความรู้สึกที่มันบอกไม่ถูก ความรู้สึกที่ มันดึงรั้งคุณ ดึงดูด เออ ดึงดูดคุณนะคะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดกันรุนแรงมากๆ เตรียมไพ่ของชาวราศีเมษบางคนรับรู้ด้วยซ้ำว่า เดี๋ยวพลังงานของคนคนนี้เขาอาจจะ นำพามาซึ่งบทเรียนบางอย่างที่ทำให้คุณ เข้าใจชีวิตอย่าง สุดโต่ง เตรียมไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ อืม บางคนตระหนักรู้ได้ถึงว่า คนคนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ นำพาบทเรียนที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับ ความผิดพลาดที่คุณทำไว้กับคนอื่น กับความความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆของคุณในชีวิตของคุณในอดีต อืม มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นและความกังวลที่มาพร้อมๆกันในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าจะให้ถอยไหมก็ไม่ถอยนะคะ มาเจอกันเพื่อที่จะ ตื่นรู้รับรู้ถึงบทเรียนบางอย่าง เออ แล้วก็เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์หลังจากที่ได้เจอกันแล้วจะเป็น เป็นไปในลักษณะไหนก็ตามคนสองคนจะยังอยากประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังพยายามที่จะให้ได้ไปต่อนะคะ บางคนถ้าไม่เคยรู้จักพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame มาก่อนเนี่ย ถึงจุดหนึ่งจะต้องมี separation นะคะ การ นิ่งเงียบกันไปเพื่อที่จะไปทำความเข้าใจกับบทเรียนที่เข้ามา แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นนะคะ พลังงานของคนสองคนจะยื้อ ยื้ออย่างถึงที่สุดเลย พยายามประคองสถานการณ์ไปให้ได้นานที่สุด นะคะ ไม่อยากจากกันเลยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา แต่อยู่ด้วยกันไปบางครั้ง อาจจะเป็นพลังงานที่ เนื้อคู่ Twin Flame เนี่ยเป็นดวงจิตดวงเดียวกันนะคะ แล้ว ที่แยกออกไปเป็นสองส่วนไปอยู่ในคนสองคนนะคะ แล้วจะเป็นพลังงานที่ดวงจิตของทั้งสองฝั่งจะอยากเห็นกันและกันไปยืนในจุดที่ดีขึ้น และบางทีพอใกล้กันมากๆอะค่ะ บางคนในเรื่องของคำพูดในเรื่องของ การปฏิบัติมันอาจจะดู หนักหน่วง มันอาจจะดูสุดโต่งไปนิดนึง ด้วยความที่อยากเห็นกันและกันไปสู่จุดที่สูงขึ้น แล้วพอเห็นอีกฝ่ายยังไม่สูงขึ้น อาจจะเกิดความรู้สึกขัดใจหงุดหงิดนิดนึง เหมือนเห็นตัวเองไม่โตขึ้นสักทีอะค่ะ ขัดใจกับความผิดพลาดของตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ จนทำให้ต้องแยกกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะกลับไปตั้งสติว่า ท้ายที่สุดแล้วดวงจิตทั้งสองดวงต้องเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีอีกฝั่งหนึ่ง มา มาฉุดรั้ง มาดึง มายื้อ มาดึง มารั้งกันอยู่นะคะ อะไรประมาณนี้ พออยู่ในจุดที่ ที่นิ่งกันทั้งคู่แล้วอะค่ะ โชคชะตาจะดูดให้กลับมาอยู่ด้วยกัน ไพ่อัศวินถือ ถือไม้ เดี๋ยวเขากำลังจะเข้ามานะคะ เขากำลังจะติดต่อเข้ามา The Star ไพ่ของชาวราศีกุม บางคน ก่อนหน้านี้อาจจะพยายามมองหา คนรักคู่รักผ่าน โลกออนไลน์แอปหาคู่หรืออะไรแบบนี้ก็ไม่เจอคนดีๆสักทีหนึ่ง แต่จู่ๆจะไปเจอกับคนคนนี้บางคนเจอกัน ตรงหน้าเลยนะคะ ตัวต่อตัว ไม่ได้ผ่านโลกออนไลน์นะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม กำลังจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ และเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วจะเป็นอะไรที่ดูหนักแน่นมากๆนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ทำให้มองเห็นอนาคตดีๆอะค่ะ เป็นอะไรที่ powerful มากๆนะคะ คนสองคนรับรู้ได้ถึง passion ที่อยากมีกันและกัน อยากมีอนาคตที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน อืม จะเป็นการเริ่มต้น การผจญภัยครั้งใหม่เลย ของชีวิตของคนทั้งคู่นะคะ อืม จะเป็นการที่ได้เจอกันแล้วจะได้รับบทเรียนมากมายนะคะ เข้ามาในชีวิต เจอกันแล้วจะได้ เข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น ตั้งหลักกับชีวิตของตัวเองได้ ได้ในหลายๆด้านหลายๆ หลายๆมุมมองมากขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน The Fool นะคะ พลังงานทางฝั่งเขาเองค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นอิสระมากๆนะคะ อยากรู้อยากลองอยากเสี่ยงกล้าลองกล้าเสี่ยงอะไรประมาณนี้ The Fool ต่อให้ ต่อให้อยู่ห่างกัน ต่อให้คนละเชื้อชาติ คนละศาสนากัน จะใส่เต็มที่เลย คือจะ จะ จะลองดู จะพยายามนะคะ อยากเริ่มต้นให้ได้เลย พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย แล้วยิ่งพอได้มาเจอกับคุณ ได้มาเจอกับคุณจริงๆ ได้มาสัมผัสกับคุณจริงๆ แล้วพลังงานของเขาก็รู้สึกไม่ต่างกันกับคุณเลย คือมีพลังงานที่ดึงดูดมากๆนะคะ รับรู้ได้เลยว่าพลังงานของอีกฝ่ายนี่แหละจะเป็นพลังงานที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่มัน มันทรงพลังไปร่วมกันนะคะ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน ฝั่งเขาจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ positive มากกว่านะคะ ดูขึ้นมาเนี่ย The Sun หมายถึงเขาจะรู้สึกเห็นแต่แสงสว่างสว่างจ้าเลยนะคะ ในขณะที่ฝั่งคุณยังจะเห็นทั้ง ทั้งบวกและลบอยู่นะคะ จะเห็นทั้งสิ่งดีๆและสิ่งที่อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากนี่แหละ จากความห่างไกล จากความแตกต่างหรืออะไรแบบนี้ คุณจะเหมือนพยายามมองโลกด้วยความเป็นจริงมากกว่า ในขณะที่ฝั่งเขาค่อนข้างที่จะมีใจที่ไม่เป็นไรทำได้ ไม่เป็นไรลองดูก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ อืม ในวันที่เขาเจอคุณพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเป็นอิสระมากๆจากกับการที่จะเลือกจะทำจะพูดนะคะ ตรงไปตรงมามากๆเลย พื้นฐานดวงเป็นไพ่หนึ่งดาบ บางคนกำลังจะมาปรากฏตัวแล้ว The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร อืม บางคนอาจจะกำลังจะได้เจอกันผ่านการเดินทางนะคะ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ พลังงานของเขาเนี่ยมีพลังงานในลักษณะที่ว่าในวันที่มาเจอกับคุณเนี่ย พลังงานของเขาค่อนข้างเป็นอิสระใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเขาจะ rely on you อะค่ะ เขาจะเหมือน เขาจะติดคุณอะแล้วการติดคุณในครั้งนี้อาจจะนำพามาซึ่งความกลัวที่จะสูญเสียคุณนะคะ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก แต่ว่านี่อาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่ ที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตเขาก็เป็นได้นะคะ ในอนาคต อันใกล้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ มี offer ดีๆมาให้คุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้อยากให้ อยากให้ อยากให้ อยากให้มากๆเลย อืม ไม่ว่าจะมีอะไรมาขวางกั้น ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องใดก็ตามความแตกต่างความห่างไกล คนคนนี้จะอยาก อยากทำ อยากลองดูก่อน อยากทำนะคะ ไปได้ยังไงก็ไปได้อะไรประมาณนี้ ในอดีตอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอมาเจอกับคุณนะไม่รู้ทำไมพลังงานของเขาเป็นแบบนี้ อืม เป็นพลังงานที่ รู้สึกว่าทำได้ ไม่รู้ทำไมพอมาเจอกับคุณแล้วมันมีพลังงานของความมั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นว่า ถ้าเขามีคุณนะไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นเหมือนจิตใจดวงเดียวกันนะเนาะ เราดูเป็นพลังงานที่ มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นสูงมากๆ พอพลังงานของ สองฝั่งมาเจอกันนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่นี่แหละ สองถ้วยไพ่สองถ้วยใบนี้ไม่รู้สึกว่า อาจ อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร การสัมผัสกันน้อยนะคะ นี่แหละ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะ ในการแสดงออกทางความรักอาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ ไปเดทไปจับมือได้กอดได้หอมกัน เหมือนคนรักทั่วไปอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน อืม เป็นอุปสรรคอะค่ะ ในการแสดงออกทางความรัก แต่ว่าอย่างที่แม่บอกไม่รู้สึกว่ายังไงก็จะพยายามไปต่อกันทั้งคู่นะคะ จะใส่ความพยายาม ถ้าขาดสิ่งไหนไปก็จะไปใส่กับอีก อีกสิ่งหนึ่งที่ยัง ยังมีอยู่กับหนทางที่ยังมีอยู่นะคะ ถ้าได้พูดคุยกัน ได้คุยได้แชทได้โทรหากัน ก็จะใส่ความพยายาม ไปที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเป็นไพ่ The World เนี่ย บางคนกำลังจะได้ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ อยู่ไกลกันนะ ข้ามน้ำข้ามทะเล แต่ว่ามีดวงจิตดวงใจที่ผูก ผูกติดกัน ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันเรื่องอะไร ก็จะยังอยากไปต่อกันทั้งคู่นะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูบทเรียนนะบทเรียนจะเข้ามานะคะ บทเรียนที่จะต้องให้ทำความเข้าใจทำความเรียนรู้ แต่มัน มันจะเต็มไปด้วยความหวังดี นะคะจะอย่างที่แม่บอกแหละจิตใจของ สองส่วนนะคะ อยากให้อีกฝ่ายเป็นคนที่ดีขึ้น อยู่ในจุดที่ดีขึ้น เต็มไปด้วยความหวังดีนะคะ เต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นพลังงานที่ ยังไงอะอธิบายยังไงดี มันไม่ได้เป็นพลังงานของ ความเห็นแก่ตัวค่ะ สิ่งที่พูดออกมา สิ่งที่บอกออกมาบาง บางครั้ง มันอาจจะเป็นพลังงานที่อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่ว่า จุดประสงค์หลักเป้าหมาย เป้า เป้าหมายสุดท้ายอะค่ะ คืออยากเห็นกันและกันอยู่ในจุดที่ดีขึ้น อยากเห็นกันและกันอยู่ อยู่ในเหมือนวางจิต วางจิตใจอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูพลังงาน เพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อคู่ของคนคนนี้นะคะ Military person เป็นพลังงานของคนที่อาจจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสายงานของการทหาร ในเรื่องของการปกป้อง ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย gaining a lot of money นะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นคนที่มีพื้นฐานชีวิตที่ร่ำรวย หรือว่ามีพื้นฐานการงานที่มั่นคงนะคะ Court บางคนอาจจะอยู่ในสายงานทางด้านกฎหมาย Main person นะคะ หลังจากที่ได้เจอกันแล้วจะเป็นจิตใจจะจดจ่ออยู่ที่กันและกันนะคะ จะอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะคะ หมายถึงดวงจิตดวงใจอะเนาะ จะใกล้ชิดกันมากๆเลยนะคะ A journey นั่นแหละ มันมีเรื่องราวอะค่ะ ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีการเดินทาง บางคนก็เป็นพลังงานของคนไกล บางคนก็เป็นในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ มีเรื่องราวให้ได้เล่า ให้ได้พูดถึงกันนะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาเป็นเนื้อคู่ Twin Flame ในวันนี้เนาะ อาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะ แต่กำลังจะได้เจอกันเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย